สวัสดีครับ กับผมนายมนูญบุตรหนาครับ ประธานศูนย์บริการผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เรียนเชิญท่านอาจารย์พยอมจันนิ่มนะครับ ท่านเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่นะครับ จะมาเกริ่นวันนี้ในหัวข้อก่อนจะมาเป็นกระบี่นะครับ แล้วก็ก่อนที่ผมจะเกริ่นวันนี้ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ท่านพยอมจันนิ่มนะครับ ในโอกาสที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับ การประกวด กวีฉันทลักษณ์ ระดับบุคคลทั่วไปนะครับ ในโครงการ กาญจนะบารมีกวีคีตการต้านมะเร็งเต้านมนะครับ ของมูลนิธิ กาญจนะบารมี รับโล่พระราชทานสมเด็จ จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะยินดีกับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับกระบี่นะครับ เราจะมากล่าวถึงว่าก่อนจะมาเป็นกระบี่นะครับ ก็ท่านก็ได้ยินคำกล่าวหลายๆคำกล่าวนะครับ ว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก หรือว่าแหล่งถ่านหิน ถิ่นหอยเก่า เขาตระหานทานสวย รวยเกาะ เงาะปลูกปาล์มหามหาดทรายใต้ทะเลสวยสด มรกตแห่งอันดามันคำขวัญนั้นนะครับ เป็นคำขวัญด้านการท่องเที่ยว ตอนนั้นที่ว่ามีคำขวัญไปมาไปมานี่ชาวบ้านเขาจำไม่ได้เขาเลยมาสรุปให้สั้นในสมัยของท่านผู้ว่า กนกยสารวันนะครับ ก็มาเปลี่ยนว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้รับฟังนะครับ รับชม ความเป็นมาก่อนจะมาเป็นกระบี่จากท่านอาจารย์พยอมจำนิ่มนะครับ ขอเชิญครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณ ท่านประธาน
ศูนย์
มนูญบุตรนานะครับที่ให้เกียรติเชิญมาทำคลิปวิดีโอนะ
ครับเร็วครับ
เพื่อที่จะเผยแพร่เรื่องราวบ้านเมืองเรานะครับจังหวัดกระบี่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ว่าก่อนจะมาเป็นกระบี่นั้นนะเราน่าจะกล่าวถึงอะไรที่ให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับถ้าพูดถึงกระบี่คือยุคที่หนึ่งก็เรียกกันว่ายุคดึกดำบรรพ์ยุคที่สองนะครับ ก็เป็นยุคภาพเขียนสีซึ่งทั้งสองยุคนี้นี่ถือว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับยุคที่3นี่เป็นยุคประวัติศาสตร์นะครับคือยุคคลองท่อมยุคลูกปัดคลองท่อมก็ได้นะเรียกง่ายๆแล้วก็ยุคที่4นะครับซึ่งก็เป็นยุคประวัติศาสตร์เหมือนกันก็คือยุคปากาไสยนะครับเอาเป็นว่ายุคที่ก่อนประวัติศาสตร์ที่ยังเป็นโบราณคดีอยู่นะครับผมจะเริ่มที่ยุคแรกก่อนนะครับคือยุคที่เรียกกันว่ายุคดึกดำบรรพ์นะครับจริงๆคำว่าดึกดำบรรพ์นี่เพราะว่ายุคนี้นี่ถ้าตามการสำรวจของนักธรณีวิทยานะครับเขาก็บอกว่ากระบี่ยุคนี้นี่มันจะเริ่มมา
ก่อน อ่าฮะ ครับดึกดำบรรพ์ ครับ
ประมาณนะครับ35 ล้านปีนั้นจึงเรียกว่ายุคดึกดำบรรพ์นะครับยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยนะครับ
ครับ
นักธรณีวิทยานี่ เขาจะเก็บตัวอย่างจากซาก จากชิ้นส่วนแล้วกันนะชิ้นส่วน ฟอสซิลนะ ที่เขาพบที่คลองหวายเล็กนี่ก็ปัจจุบันก็ตั้งอยู่ที่อำเภอคลอง
ใช่ครับ
จังหวัดกระบี่นะครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นชิ้นส่วนของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมหลายชนิดนะครับแต่ว่าผมจะพูดถึงสัตว์ชนิดเดียวกันแล้วกันเพราะว่าเรารู้จักกันดีนะครับแล้วก็ถอดมาเป็นสัญลักษณ์ของส่วนหนึ่งของเมืองกระบี่ก็คือเสือเขี้ยวดาบ
อืม
นะครับก็คงจะรู้จักกันดีอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม
อ่า
นะครับแต่ว่าที่เป็นชิ้นส่วนที่สำคัญยิ่งนะครับก็คือชิ้นส่วนที่เราพบเป็นฟอสซิลเหมือนกันนะครับ
อืม
ของมนุษย์โบราณนะครับที่ปัจจุบันนี้นักธรณีวิทยาเขาให้ชื่อว่าสยามพิเทคัส อีโอซีนัส อันนี้ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ฟังนะครับต้องการ
สยาม
ที่จะไปดูภาพซึ่งจริงๆแล้วนะครับตรงนี้
ครับครับ
ท่านประธานมนูญครับต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าที่เป็นรูป
ครับ
ปัจจุบันอย่างเช่นที่อยู่ที่สี่แยก นั่นนะครับ ที่ ถนนมหาราชนะตรงนั้นนะ
ครับผมครับใช่ใช่ใช่
ก็ คือนักธรณีวิทยานี่พอเขาพบชิ้นส่วนบางอย่างนะครับเขาก็มาทำเป็นรูปในเชิงชีววิทยานะครับก็ออกมาเป็นรูป
อืมฮึ
มนุษย์โบราณเหมือนในปัจจุบันจริงๆเวลาพบมันไม่ได้พบเป็นรูปอย่างนี้นะครับเป็น
อ่า อ่า
พบชิ้นส่วนบางอย่างแต่ก็ใช้
ใช่ใช่ใช่
หลักการทางชีววิทยา
อืม
ก็ทำออกมาเป็นรูปเหมือนที่เราเห็นปัจจุบัน
อืมก็เป็นมนุษย์โบราณ
ชิ้นส่วนที่ว่านี่นะครับที่พบที่คลองหวายเล็กนี่ อายุ ก็อยู่ในราว ประมาณ35 ล้านปี
35 ล้าน
ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่35 ล้านปี
โอ้
ที่พูดถึงตรงนี้ไม่ใช่ไงครับ เพราะว่า เมื่อก่อนที่จะพบ ฟอสซิลที่คลองหวายเล็กที่ผมว่าไปแล้วเมื่อกี้นี่ นักธรณีวิทยานี่ เขาเคยพบ ในทวีปอเมริกาเหนือ นะครับ แล้วก็พบในเอเชีย เช่นมนุษย์ชวา
มนุษย์ชวา
มนุษย์วานอนนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง อายุ นักธรณีวิทยา คำนวณดูแล้วก็ปรากฏว่า สู้ที่พบที่กระบี่ไม่ได้นะผมคำว่าสู้พบที่คือที่กระบี่นั่น
อืม อืม
จะนานกว่านั้น
อืม
เพราะนักธรณีวิทยานี่ที่บ่งคำว่า35 ล้านปีจริงๆก็ใช้คำว่า35 ล้านถึง40 ล้านปีด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะฉะนั้น ทฤษฎีนะที่ว่า กำเนิดมนุษย์
อืม
มันน่าจะเป็นมนุษย์ปักกิ่งหรือมนุษย์ชวา
อืม
นะครับ หรือมนุษย์ในทวีปแอฟริกา
อืม
เหนือนะครับ
อืม
เปลี่ยนแล้วทฤษฎีเปลี่ยนแสดงว่าที่นี่ หลังสุดนี่แสดงว่าที่นี่พบก่อน
พบก่อนของกระบี่นะ
แสดงว่าอารยธรรม
เกิด
การกำเนิดมนุษย์ตามหลักของนักธรณีวิทยานี่
มนุษย์โบราณ
กระบี่นี่ เป็นปฐมเลยนะครับอันนี้คือยุคดึกดำบรรพ์
เกิด ที่กระบี่ ยุคประมาณ
นะครับเอาละครับทีนี้ก็
ยุคที่สอง
มาถึง
ยุคที่สอง
ยุคที่สองก็ยังเป็นยุค
ภาพเขียนสี
โบราณคดีอยู่นะครับไม่ใช่ ยุคประวัติศาสตร์ ก็คือยุคภาพเขียนสี
อืม
นะครับ ทีนี้ยุคภาพเขียนสีนี่ เอาอายุกันก่อนนะครับ ปกติแล้วนี่ อายุประมาณอยู่ที่ 5,000 ปีนะครับ 5,000 ปีนี่ผมขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งตรงนี้นะครับว่า บาง ท้องที่นะครับ
ครับครับ
หรือบางแห่งเขาอาจจะจัดให้เป็น ประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับอันนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเขาสามารถที่จะสืบค้นหาหลักฐานอะไรชัดเจนก็ได้แต่ว่า
อืมอืมใช่ใช่ใช่ อืม
สำหรับที่กระบี่นั้น ยุคภาพเขียนสีก็ถือว่ายังเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับตรงนี้เราพบอะไรครับเราพบภาพเขียนสี
อืม
ครั้งแรกสุดนี่นะครับเราจะพบถึง10 จุดด้วยกันแต่ปัจจุบันนี้เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ
ครับครับ
จากหลายๆฝ่ายที่ไปสำรวจแต่ว่าที่ผมใช้คำว่าเพิ่มขึ้นเยอะนี่ก็
อืม
ยังอยู่ในลักษณะที่จะต้องศึกษาค้นคว้านะครับให้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ที่พบ10
อืม
แห่งเหมือนที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นนี่นะครับอย่างเช่นที่
ครับ
ถ้ำผีหัวโตเป็นต้นนี่ อันนี้ นักโบราณคดีได้ทำการ วิเคราะห์ลงไปชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะมีลักษณะเป็นยังไง
อืม ครับครับ
ผมจะยกตัวอย่างสักแห่งเดียวที่ถ้ำผีหัวโตนะครับจะเป็นภาพเขียนสีที่คล้ายๆตรงนี้สำคัญมากเลยท่านประธานมนุษย์
ครับ ครับ
คือเมื่อไปเปรียบเทียบดูนะครับกับภาพตัวอนูบิ
อืม
สของอียิปต์ นะครับ คล้ายกันมากเลย คล้ายกันมากเลย ทีนี้ถ้าไปศึกษาดูตัวอนูบิสของ อียิปต์เนี่ย มันคือ ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นคล้ายๆ เป็นยมทูตอะไรประมาณนี้นะครับ เขามีลักษณะพิเศษว่าเทพเจ้าอนูบิสเนี่ย
อ๋อ ความเชื่อ
สามารถจะ เอาตาชั่ง
อืมครับครับ
ไปชั่งความดีความชั่วของมนุษย์ได้
โอ้โห
อันนี้เป็นความเชื่อคนอียิปต์
อ่าครับครับครับ อ๋อช่างเป็นกิโลได้เลยนะความดีความชั่ว
ใช่ ชั่งได้เลยชั่งว่าน้ำหนักความดีคนเท่าไหร่น้ำหนักความชั่วคนเท่าไหร่นะ
อืม
สมดุลกันไหมหรืออันไหนมากกว่าอะไรนี้นะครับ
อืม อืม
คล้ายๆกันมากเลยโดยเฉพาะสีนี่คล้ายแม้กระทั่งรูปร่างคล้ายกัน ทีนี้เราก็มาสันนิษฐานว่า แม้กระทั่งว่าที่อยู่นะครับมันจะอยู่ที่ปากถ้ำนะที่ถ้ำที่หัวโตที่เราเรียกกันว่ามิสเตอร์อ่าวลึกนะเมื่อกี้ผมลืมบอกไป
อืม อืม ไม่แต่หรือ
มิสเตอร์อ่าวลึกนี่มันไม่คล้ายกับตัวอนุมิตได้ไงนะครับก็เกิดมีการค้นคว้านะครับนักโบราณคดีเห็นว่าในยุคนั้นถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของอียิปต์นะเขาจะเดินเรือมาทางเอเชียนี่มาก
อืมใช่ใช่ใช่
เพื่อมาหาเครื่องเทศนะครับ และก็ค่อนข้างจะแน่นอนข้ออนุมานนี้นะครับค่อนข้างจะแน่นอนว่าเขาจะต้องมาแวะที่บริเวณนี้นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นทะเลใหญ่มากตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะมาหาเครื่องเทศ
ตรง อืม
ก็คงจะมาพบกับ
อืม
ชนเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยแล้วก็อาจจะมาร่วมกันถ่ายทอดในการที่จะเขียนภาพออกมาเป็นภาพมิสเตอร์อ่าวลึก
อืม
เพราะมันไปคล้ายกับของ ตัวของอนุวิทย์ของอียิปต์ได้ไงคล้ายกัน
ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นข้อ
อืม
สันนิษฐานนะครับ ที่สำคัญคือสีอะไรก็คล้ายๆกันรูปร่างก็คล้ายกัน
อืม อืมใช้สีใช้สีสีที่ทำจาก
นะครับ สีเราก็กำลังสันนิษฐานอยู่นะครับว่า น่าจะทำจากอะไร พอพูดถึงตรงนี้นี่ผมอยากจะเรียนนิดถึงว่า
ครับครับ
อันนี้คือวิทยาการเมื่อ 5,000 ปีมาแล้ว
อืมหืม
นะครับ
ขนาด
ของกระบี่
อืม
เราจะรับถ่ายทอดมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับแต่มันอยู่ที่กระบี่
อืม
นะ สียังสดอยู่ถ้าเรามาดูสีในปัจจุบัน ผมเคยยกตัวอย่างบ่อยๆไม่ใช่ว่ายกตัวอย่างเพื่อที่จะ ไปเปรียบเทียบว่าอะไรดีไม่ดีแต่ให้เขาเห็นว่า อย่างเช่นเราสร้างกำแพงประวัติศาสตร์ ที่อำมาตย์นะไม่ใช่กำแพงประวัติศาสตร์ที่เป็นโลหะนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นคนละวัสดุกันที่กำแพงอำมาตย์ท่านประธานมนูญจะเห็นว่า
อืม อ่าฮะ ร่างหลังสารกลางครับใช่ใช่ใช่ จืดหมดแล้ว
2 ปี 3 ปีมานี่เอง
อืมฮึ
สีจางหมดแล้ว
จางจืดหมดเลยใช่
สีจางหมดกับ 5,000 ปี
อืมหืม
ยังมีอยู่เลย
ยังคงทนอยู่สี
นี่คือความอะไรล่ะจะเรียกว่าความเป็นอารยะ
อืม อืม
ของศิลปะที่เราพบที่จังหวัดกระบี่นี่เองนะครับอันนั้นก็เป็นยุคภาพเขียนสี
ภาพเขียนสี
นะครับ